170ข้อ170นี่ เสนาสนวัตรข้อปฏิบัติเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอยู่ในวิหารใด ถ้าสามารถเธอพึงทำความสะอาด เมื่อจะทำความสะอาดวิหาร พึงนำบาตรจีวรออกก่อน และวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงนำผ้าปูนั่ง ผ้าปูนอนออกวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงนำฟูกและหมอนออกวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง เตียงตั่ง พึงทำให้ต่ำ นำออกให้ดี อย่าให้ครูดสีกับบานและกรอบประตู แล้วพึงวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงนำที่รองเตียงออกวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงนำกระโถน ออกวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงนำแผ่นกระดานสำหรับ พิง ออกไว้ณส่วนข้างหนึ่ง พึงสังเกตเครื่องปูพื้นตามที่ตั้งไว้เดิม แล้วนำออกวางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง สมัยก่อนที่อยู่ไม่ยกพื้นโดยมาก เมื่ออยู่กับพื้นดินจึง ต้องใช้เตียงใช้ตั่งและใช้เครื่องปูพื้น ถ้าวิหารมีหยากไย่พึงนำหยากไย่ออกจากเพดานก่อน ถ้าฝาที่ทา ด้วยสีดินแดงเป็นจุดด่าง พึงใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้งแล้วเช็ด ทาพื้นด้วยสีดำ เป็นจุดด่าง พึงใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้งแล้วเช็ด ถ้าพื้นไม่ได้ทาสีไว้ พึงพรมน้ำแล้วกวาด โดยคิดว่าอย่าให้วิหารเปรอะเปื้อนด้วยธุลี พึงเก็บขยะไปทิ้งณส่วนข้างหนึ่ง ไม่พึง ตี เสนาสนะ หมายนี้ก็หมายถึงใช้ทุบใช้มือทุบหรือใช้ไม้ตี ให้ฝุ่นละอองออก ในที่ใกล้ภิกษุ ไม่พึงตีเสนาสนะในที่ใกล้วิหาร ไม่พึงตีเสนาสนะใกล้น้ำดื่ม ไม่พึงตีเสนาสนะใกล้น้ำใช้ ไม่พึงตีเสนาสนะ ในลานด้านทวนลม พึงตีเสนาสนะด้านใต้ลม เครื่องปูพื้นพึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ทำความสะอาดแล้วตีแล้วจึงนำไปปูไว้ณที่ซึ่งปูไว้เดิม ที่รองเตียง พึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่ง แล้วเช็ดนำไปตั้งไว้ในที่เดิมเตียงตั้ง พึงตั้งแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่งทำความสะอาดแล้วเคาะแล้วทำให้ต่ำ นำไปให้ ดีไม่ให้ครูด สีบานและกรอบประตู และพึงตั้งไว้ณที่เดิมฟูกและหมอนพึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ทำความสะอาดแล้ว ตีแล้วจึงนำ ไปวางไว้ณที่เดิมผ้าปูนั่งผ้าปูนอน พึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่งทำความสะอาดแล้วสะบัดแล้ว จึงนำไปปูไว้ณที่เดิม กระโถนพึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ขัดถูแล้วนำไปตั้งไว้ณที่เดิม แผ่นกระดานสำหรับพิงพึงตากแดดไว้ณส่วนข้างหนึ่งแล้วเช็ดถูนำไปตั้งไว้ณที่เดิม พึงเก็บบาตรจีวร โปรดสังเกตว่าสิ่งที่นำออกก่อนเก็บเข้าทีหลังทั้งหมด เมื่อจะเก็บบาตรพึงถือบาตรด้วยมือข้างหนึ่งใช้มืออีกข้างหนึ่ง คลำใต้เตียงใต้ตั่งแล้วจึงเก็บ เพื่อไม่ให้บาตรซึ่งโดยมากเป็นบาตรดินกระทบอะไรแตกเสียหาย ไม่พึงวางบาตรบนพื้นว่างคือที่ไม่มีอะไรบังอยู่ข้างบน เมื่อเก็บ จีวรพึงจับจีวรด้วยมือข้างหนึ่งรูดราวจีวร หรือเชือกที่ขึงสำหรับผ้าจีวรด้วยมืออีกข้างหนึ่ง พึงเก็บจีวรเอาชายด้าน นอกพับเข้ามาด้านใน คือผ้าจีวรเข้ามาหาตัวผู้พาด เพื่อไม่ให้จีวรไปกระทบของแหลมคมอื่นๆ ภิกษุที่รู้วินัยข้อนี้ เวลา ตากจีวรจึงตากจีวรเข้าหาตัว ถ้าลมมีฝุ่นทางทิศตะวันออกพัดมา พึงปิดหน้าต่างด้านตะวันออกถ้าลมมีฝุ่นทางทิศตะวันตกพัดมา พึงปิดหน้าต่างด้านตะวันตกถ้าลมมีฝุ่นทางทิศเหนือพัดมา พึงปิดหน้าต่างด้านเหนือ ถ้าลมมีฝุ่นทางทิศใต้พัดมาพึงปิดหน้าต่างด้านใต้ ถ้าเป็นฤดูหนาวพึงปิดหน้าต่างในเวลากลางวันปิดเวลา พึงเปิดหน้าต่างในเวลากลางวันปิดในเวลากลางคืนถ้าเป็นฤดูร้อนพึงปิดหน้าต่างในเวลากลางวันเปิดในเวลากลางคืน ถ้าบริเวณรกพึงกวาดบริเวณถ้าโรงเก็บของรกพึงกวาดโรงเก็บของ ถ้าโรงประชุมรกพึงกวาดโรงประชุมถ้าโรงไฟสำหรับต้มน้ำเป็นต้นรกพึงกวาดโรงไฟถ้าวัดกุดีส้วมรกพึงกวาดวัดกุดีถ้าน้ำดื่มไม่มีพึงตั้งน้ำดื่มไว้ถ้าน้ำใช้ไม่มีพึงตั้งน้ำใช้ ถังน้ำในหม้อชำระไม่มีพึงตั้งน้ำใส่หม้อชำระ ถ้าอยู่ในวิหารเดียวกับภิกษุผู้แก่พรรษากว่า ยังไม่ได้ อาปุจฉาหรือบอกกล่าวหรือขอโอกาสไม่พึง ให้อุเทศหรือการแนะนำไม่พึงให้การสอบถามไม่พึงการให้ ท่องบนไม่พึงกล่าวธรรมไม่พึงฝุดไม่พึงจุดไฟไม่พึงดับไฟ ไม่พึงเปิดปิดหน้าต่าง ถ้าขออนุญาตแล้วทำได้ ถ้าเดินจงกรมเดินไปเดินมากำหนดจิตไว้ที่อารมณ์ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ในที่จงกรมอันเดียวกับภิกษุผู้แก่พรรษากว่า ภิกษุผู้แก่พรรษากว่าอยู่ในที่ใด พึงกลับจากที่นั้น คือเมื่อเดินไปถึงที่นั้นแล้วให้กลับโดยคิดว่า ชายสังคติจะไม่กระทบภิกษุผู้แก่พรรษากว่า นี่แลภิกษุทั้งหลายคือวัตรอันเกี่ยวกับเสนาสนะของภิกษุทั้งหลาย ที่ภิกษุทั้งหลายพึงปฏิบัติชอบในเรื่องเสนาสนะ171ธรรมที่มีความทะยานอยากเป็นมูล9อย่าง ในข้อนั้นธรรมที่มีความทะยานอยากเป็นมูล9อย่างเป็นไฉน 1. เพราะอาศัยความทะยานอยากจึงมีการแสวงหา 2. เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีลาภ 3. เพราะอาศัยลาภจึงมีการวินิจฉัย 4. เพราะอาศัยการวินิจฉัยจึงมีความกำหนัดหรือความติดใจ ด้วยอำนาจแห่งความพอใจ 5. เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความพอใจจึงมีการฝังใจ 6. เพราะอาศัยการฝังใจจึงมีการหวงแหน 7. เพราะอาศัยการหวงแหนจึงมีความตนี 8. เพราะอาศัยความตนีจึงมีการอารักขา 9. เพราะมีการอารักขาเป็นเหตุ จึงมีการจับท่อนไม้การจับสัตรา การทะเลาะการแตกแยกการกล่าวขัดแย้งกันการชี้หน้ากันการพูดส่อเสียดการพูดปด และธรรมที่เป็นบาปอกุศลอีกเป็นอเนก นี่คือธรรมที่มีความทะยานอยากเป็นมูล9อย่าง172เรื่องของกิเลส คือเครื่องทำให้ใจเศร้าหมอง10อย่าง ในข้อนั้นเรื่องของกิเลส10อย่างเป็นไฉน 1. โลภะความโลภ 2. โทสะความคิดประทุษร้าย 3. โมหะความหลง 4. มานะความถือตัว 5. ทิฏฐิความเห็นผิด 6. วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย 7. ถีนะความหดหู่ 8. อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน 9. อหิริกะความเป็นผู้ไม่ละอาย 10. อโนตะตัปปะความไม่เกรงกลัวต่อบาปนี่คือเรื่องของกิเลส10อย่าง173จิตมโนวิญญาณเกิดดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ พึงเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และพ้นไปในกายอันประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่นี้ได้เพราะเหตุไร เพราะความก่อขึ้นความสลายตัวการรวมตัวการแยกตัว ของกายอันประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่นี้ อันบุคคลเห็นได้เพราะเหตุนั้นบุรุษผู้ไม่ได้สดับจึงพึงเบื่อหน่าย คลายกำหนัดและพ้นไปในกายนั้นได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แต่ธรรมชาติที่เรียกว่า จิตบ้างใจ หรือมโนบ้าง วิญญาณบ้าง อันใด ปุถุชนผู้ไม่ได้ สดับ ไม่สามารถพอที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและพ้นไปในธรรมชาตินั้นได้ เพราะเหตุไรเพราะธรรมชาตินั้น อันปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฝังใจยึดถือ ลูบคลำด้วยใจมานานแล้วว่านั่นของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นของเป็นตัวตนของเรา เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้ที่ ไม่ได้สดับจึงไม่สามารถพอที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและพ้นไปได้ในธรรมชาตินั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับพึงถือกายอันประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่นี้ว่า เป็นตน ดีกว่า การถือว่าจิตเป็นตนไม่ดีเลยเพราะเหตุไร เพราะกายอันประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่นี้ ที่ตั้ง อยู่1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 100 ปีแม้ตั้งอยู่เกิน100 ปีก็ยังเห็นได้ แต่ธรรมชาติที่เรียกว่าจิตบ้างใจบ้าง วิญญาณบ้างนั้น ในกลางคืนกับกลางวัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งก็ดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนลิง เที่ยวไปอยู่ในป่าใหญ่ย่อมจับกิ่งไม้ มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่น มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่น มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่นฉันใด ธรรมชาติที่เรียกว่าจิตบ้างใจบ้างวิญญาณบ้างก็ฉันนั้น ธรรมชาตินั้นใน กลางคืนกับกลางวัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งก็ดับไป